พิมพี่ นี่อะไรอ่ะ
มะม่วงน้ำปลาหวาน แล้วก็กะปิแซบเจ้าเนี้ยเด็ด เมื่อวานน่ะฉันซื้อมาฝาก แต่พอกินข้าวเย็นเสร็จแล้ว อิ่มจนลืมบอกเธอเลย นี่ดูสิ มีทั้งแบบดองแล้วก็ไม่ดองนะ มาดันดองก็มี อู้เปรี้ยวปาก
งั้นฉันก็กินแล้วนะ น้ำลายสอเลย
ฉันก็ทนดูพวกเธอกินไม่ไหวแล้ว ขอสักนิดละกัน อร่อยแซ่บว่ามันดีจริงๆนะเนี่ย
ก็บอกแล้วว่ามันจึ้งมาก แซ่บแสบดับไปเลย
ปกติแล้วอินดี้ไม่ค่อยกินของรสจัด และยิ่งผลไม้เปรี้ยวดองแบบนี้เธอแทบไม่กินเลย แต่คราวนี้ด้วยรสชาติที่อร่อย บวกกับมีเพื่อนๆอยู่ด้วย เลยกินกันเพลินจนแม่ต้องมาเตือนเลยทีเดียว โห สาวๆ ลูกจะเดินทางกันอยู่แล้ว กินของเผ็ดของเปรี้ยว ระวังท้องเสียนะ อิน ปกติหนูไม่กินของพวกนี้ระวังจู๊ดๆไม่รู้ด้วยนะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะแม่ หนูเข้าห้องน้ำไปแล้ว กินนิดหน่อยเองค่ะ
เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว ทุกคนก็ขึ้นรถ มุ่งหน้าไปพัทยา ระหว่างทางต่างก็คุยเม้าท์มอยกันอย่างเพลิดเพลิน แต่ยังไม่ทันไรดูเหมือนจะเกิดปัญหากับอินดี้แล้ว
ขอโทษนะทุกคน มันอั้นไม่อยู่จริงๆ โอ๊ย ทำไมปวดท้องแบบนี้ จะไม่ไหวอยู่แล้ว หรือว่าเราจะจู๊ดๆแน่ๆเลย เหมือนที่แม่เตือนเลย โอ๊ย ไม่ไหวแล้วค่ะพ่อ
นั่นไง แม่เตือนแล้ว จะเดินทางอย่าไปกินของรสจัดลูก
หนูจะไม่ไหวแล้วค่ะ
อินดี้ผายลมออกมา และดูเหมือนว่ากางเกงในของเธอจะเลอะซะแล้ว
เอาล่ะ พอจอดรถแล้ว ลงได้เลยลูก
โอ๊ย ตายตายตาย สภาพ ไม่น่ากินเข้าไปเลย ถึงขั้นขี้แตกเลยเรา
เมื่ออินดี้เข้าห้องน้ำเสร็จแล้วก็เดินมาขึ้นรถ
เป็นไงบ้างอิน
มันแสบตูดมากเลย แต่ยังปวดปวดท้องอยู่เลยอ่ะ โอ๊ย มาอีกรอบแล้ว อะไรกันเนี่ย พวกเธอสองคนไม่มีอาการอะไรเลยเหรอ ทำไมฉันปวดท้องท้องเสียอยู่คนเดียวเลย
ไม่รู้สินะ ฉันคงเป็นพวกธาตุแข็งมั้ง กินล้างกินผ่านเท่าไหร่ก็ไม่เป็นอะไรเลย
เราก็ต้องรู้ตัวเอง เหมือนที่แม่เธอบอกนั่นแหละอิน บางคนน่ะกินได้ บางคนกินไม่ได้ สงสารเธอนะ